กลับมาอยู่ในมินิเกมเดิม Dead End เพิ่มเติมคือเล่นรอบที่2ใช่ <laughs> แหมรอบที่แล้วแพ้ยับเยินเลยนะ มาเดี๋ยวรอบนี้มาแก้มือกันดีกว่าก็ มีใครนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาก็เดี๋ยววันนี้ก็จะพยายามไปให้ไกลมากที่สุดนะจริงๆก็ อัดมาประมาณ3คลิปแล้วแต่ว่า มันตายโง่ทั้ง3คลิปเลยอะผมก็ไม่อยากจะลงอะ เข้าใจปะเวลาเล่นแล้วมันตายโง่มันรู้สึกแบบเสียเวลาตัดอะไอ้เชี่ยกูตัดอะไรของกูอยู่วะเนี่ยอะไรประมาณนั้นก็ ไม่ลงแล้วกันอัดใหม่ก็ได้ ไม่น่าตาใครมันออกวะกูตีตาแตกเลยเวน จะได้เล่นอยู่แล้วเนี่ย เอาละเหลือ10วิสุดท้ายเราจะได้เล่นกันละ อย่าออกนะเว้ยเฮ้ย ออกระหว่างเกมก็ห้าม ใช่มีตาหนึ่งไปเล่นแล้วเพื่อนออกระหว่างเกมนี่โอ้โหโคตรเหนื่อยบอกให้ มาแล้วจองสถานที่ก่อน จับจองกัน เดี๋ยว บอลมายังปิ้ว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  ยิง ยิงยิงแย่งมันได้ปะวะ เอ้ยจึ๊บ ไหนลูกซองนี่บอกเลยนะปืนดี เล่นมา 3-4 ตาใช้ ปืนนี้ทุกตา ของดีจริง ของดีบอกต่อเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยมันดียังไง อัดหัวทีเดียวเท่านั้นโป้ง เห็นไหม โคตรดี ไปตรงนี้อัดหัวโป้ง มาปะ โป้งเฮ้ยไม่ตายวะโป้ง ดูเหมือนปิงเลยนะมีปิงบางช่วงนะช่วงนี้ฝนตกก็ ปิงหน่อยเป็นเรื่องปกติ มาดิมาดิ <laughs> เจอลูกสองเอ้ยตัว เอ้ยโอ้โหมันตัวเล็กมันตัวเล็กมันมองยากมัน ซ่อมต่อ โอเคเหมือนเพื่อนจะเปิดอพาร์ตเมนต์แล้วใช่ไหม เราน่าจะไป ซื้อสิ่งที่เรียกว่าเกาะเหล็กได้ป่ะ อึด ใจเย็นไอ้ตุบ แหมเห็นหน้าทีจะกัดกันอย่างเดียวเลย มาเดี๋ยวมาซื้อเกาะเพชรเอ้ยเกาะเพชรอะไรวะเขาเรียกว่าเกาะเหล็กตรงนี้ก่อน <gasps> เล่นจนจำได้หมดแล้วน่ะ แล้วทำไม texture มันดู bug วะ คิดเองหรือเปล่า อาจจะ มาปกติมัน texture มันจะเป็น texture เหล็กนี่แต่มันเหมือนจะ bug ครับไม่เป็นไรช่างมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอ้โห โอ้โหอยู่เยอะมากเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โอเคเพื่อนฝากด้วยไรเฟิลคุง โอเคเพื่อนทำดิทำดิ กูยิงโดนบ้างไหมเนี่ย เว้ยยิงไม่โดนเลย แหม ไอ้พวกนี้มันตามเป็นโรคจิตหรือไงเนี่ย โอเค เฮ้ยบอสบอสบอสไอ้นี่เป็นบอส นี่มันตัวบอส โอ้โห ยอดไปเลยนะฮะ มา เดี๋ยวหน้าเปิดทางนี้ได้ละ ปึ้ม ชั้นบนยังไงเรา แล้วก็ ภาวนาให้ใครสักคนหนึ่งมาเปิด power switch ให้เพราะตอนนี้ตังเราไม่มี อย่า หยุด ข้างหลังกูมาข้างหน้ากูมีอีก โอ้โหมึงเป็นไรโอ้โห โอ้ตายครับ จังหวะนี้ใครเห็นก็ตายจากการสำรวจแล้ว เราไม่น่าจะรอดจากจุดนี้ไปได้ง่ายๆเท่าไหร่ เพื่อนดาวตรง hotel มันอยู่ไหนวะ แป๊บนึงเพื่อน กูช่วยตัวเองก่อน ไม่หูยิงวิ่งด้วย นี่ ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว reload ปิ้วปิ้ว เพื่อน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 กูลากมาแล้วเพื่อน เอามันเอามัน เออน่ะ step ลากมาหาเพื่อนครับใช้ได้เสมอบอกเลยไม่ว่ากับเกมไหน เอาเปิดไปแล้วเหรอ อ๋อกล่องสุ่มมันเปิดได้เลยไม่ต้องเปิด power switch โอเคครับเข้าใจละ สิ วู้ instant kill ว่ะของดี instant kill นี่ใช้ปืนพกได้เลยครับ โอเคหมดละ ปัง ไว้ double go double go จังหวะนี้โอ้โห อุดล้มล้มล้มแน่นอนล่ะ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ ใครก็ได้ ไม่น่ารอดแล้วทุกคน ตัวนี้ใครเห็นก็ว่าตายเกิดใหม่แน่นอน โอเค แล้วเราก็เกิดมา ใหม่อีกครั้งหนึ่งเราไปกด Lucky Block กันดีกว่า เปิดไปครับ Lucky Block อ๋อจะไม่มีตัวอะไรมาขวางใช่ไหม อย่าวิ่งมาหากูด้วยเฮ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนอะไรวะ ปืนสโลว์ <laughs> มันก็อาจารย์ <laughs> ตกใจไปเลยเว้น มันก็อาจจะดูใช้ได้อยู่นิดนึง อาจจะ เดี๋ยวไล่ซ่อมให้หมดแล้วครับ เก็บตังค์เก็บตังค์ จะไปซื้อ perk จำได้มันมี perk ยิงเร็วอยู่ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเดินหาดูก็น่าจะเจอ ในที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ perk ที่อยากได้ก็จะเป็นแบบพวกยิงเร็วอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เล็งไว้เลย ยิงเร็วแล้วก็เพิ่มเลือด ทำให้เราถึกขึ้นนิดนึง ไอ้ตรงนี้จำได้ว่าเป็น perk ไฟ จริงด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องอัปเกรดอาวุธ ไอ้ห้องนี้ผมจำได้ดี ผมมาบ่อย เมื่อก่อนนะ แบบอัปเกรดพวกปืนให้มันยิงแรงขึ้นมั้ง ไม่แน่ใจ สวัสดีครับ เฮ้ยอะไรอะบาซูก้าเหรอเพื่อน โห โคตรโหดเลยเพื่อน โอเค อันนี้มันอะไรอะ ฟาสอ๋อ อันนี้ชุบเร็วครับ ไม่น่าจะจำเป็น เราเน้นเอาตัวเองให้รอด ตกใจไปเลย อันนี้ นี่ไง ควิกไฟ ยิงเร็วขึ้นครับ จะยิงแบบโป๊กปังโป๊กปังแน่นอน ปืนนี้ อุ้ยยิงไม่โดน โอ้ยยิงเร็วขึ้นแต่ยิงไม่โดนมันก็เท่านั้นอยู่ดีว่ะแม่งยิงไม่แม่นเลยพ่อหนุ่มตาเข มาเดี๋ยวมาดูข้างบนก่อน เพื่อนได้ปลดล็อกตรงนี้ยังไม่มีใครปลดล็อกครับ ไม่เป็นไรครับ เพื่อนไม่ปลดก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องปลด โอเค เดี๋ยวเปิดกาชาไปด้วย แล้วก็ ดักมอนที่มันจะเดินขึ้นมา แถวนี้ เปิดอะไร เฮ้ย ของดีอันนี้บอกเลย Zombie Zapper อะไรสักอย่าง อันนี้เป็นปืนที่แบบเวลายิงโดนตัวหนึ่งแล้วมันจะชิ่งไปหาแบบไอตัวที่อยู่ข้างๆอ่ะ เข้าใจปะ มันจะยิงเป็นลูกโซ่ครับ ไอปืนเนี้ย ปืนโปรดผม ตัวอะไรมันล้มไปวะ สู้กับไอแบบพวกที่มาเป็นหมู่ๆได้ครับ ได้ดี แต่ถ้าตายตอนนี้นะมันจะไม่ดี หาที่ปลอดภัยก่อนดีกว่า เล่นแต่ละทีหัวใจแทบวายเลย สวัสดีเพื่อน ชอบเสียงว่ะมันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะ วู้ ติดไฟตายแน่เลยออน วิ่งหนีเร็ว กูตรงนี้ก็มี อย่าเข้ามานะ ข้างหลังก็มี โอเคโอเคมันชิงยิงชิงโอเค หัวสุนจะหมดด้วยนั่นน่ะ เอาแล้วเพื่อนตาย โอ้โห เฮ้ยจะไม่รอดละ Extra Weapon อันนี้จะถือปืนได้3กระบอก ผมต้องไปเปิดตรงเนี้ยเอา perk แล้วเอาชุดเกราะ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งอะ เป็นจุดชั้นบน ว้าวก็ว่าอยู่ไปไหนกัน มันวิ่งไปไหนอะไปไหนเพื่อน เฮ้ยกูอยู่นี่เฮ้ย มันวิ่งไปไหนอะ เพื่อนเราอยู่นี่ โอเค เหลือ2ตัวอีก2ตัวก็ วู้ คืนชีพกันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปข้างบนครับ เราไปปลดล็อกตรง เริ่มเป็นจุดที่ ว่าไงเดี๋ยว จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะมันมีชุดเกราะอยู่ ถ้าเราไม่ตายก่อนนะ แต่ตรงนี้น่าจะรอดยากครับ นี่เจอพลังซอมบี้แซบ กระสุนหมด เพื่อนกระสุนหมดเพื่อน อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ไม่รอดแน่นอน อย่างนี้ไม่รอดแน่นอน วิ่งทางไหนดีวะ ใจเย็นใจเย็นก่อน มีอะไรคุยกันสิพี่ เดี๋ยว ต้องหันกลับมายิงเป็นจังหวะจะ reload ทำไมเอ้า มาดิมาดิสายวนสายวนสายวนสายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ย โอ้ยอย่านะ โอ้เพื่อนเพื่อนเข้ามากูอีก สับล้างไม่ทันกันเลยเชียว ไม่นะ เปิดฉัน ช่วยด้วย ตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็เจอ สวยจริงๆ ว้า โอ้เสีย perk ไปเลยนะน่ะอย่างเงี้ย แย่จริงแหม นี่ตรงนี้จะมีไอจุดเปิดไอ้นี่อยู่ เป็นชุดเกราะแล้วตรงนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ทีม machine อ๋อไอตรงนี้มันเติมกระสุนได้ครับ โอเค แล้วก็ฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง again มาเดี๋ยวมาไอ้นี่ก่อน ไปซื้อ perk ใหม่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ยิงแล้วติด slow แมว เจนดี้ หูเปิดมาโดนหมากัดเลย วิ่งก่อนวิ่งก่อน เรายังไม่สู้ดีกว่า โอ้ยโดนสเกลยิงตายอีกแล้วไอ้เวรเอ้ย เพื่อนจะดีเหรอเพื่อนตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหโดนหมากัดตายด้วย เว็บนี้ยากจริง ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอครับโอเคโอเคตื่นมารีบไปซื้อเกาะแล้วเข้าจังหวะนี้ละ นี่ perk เพิ่มเลือดแล้วก็ชุดเกาะอยู่ตรงนี้ ซื้อมา800ซื้อมาดิ โอเคแค่นี้ก็ได้เกาะเหล็กเต็มตัวละ ถึกมากขึ้นนิดนึง แล้วเดี๋ยวไปซื้อยิงเร็วข้างล่างด้วย ยิงเร็วยิงเร็ว นี่โอเค อีก perk หนึ่งนี่ใส่เป็นไรเดีย อันนี้ perk อะไร speed speed จำเป็นปะวะไม่รู้ ผมว่ามีหน่อยก็ดี speed อะ up มา ใครดาวอีกวะ ดาวที่ hotel hotel มันอยู่ตรงไหนอะยังไม่รู้เลย โห ตรงนี้ใช่ปะ hotel เพื่อนอยู่นี้ปะไม่เพื่อนอยู่ไหนวะ นั่นดิโหเอ้ย ผมว่าวิ่งเร็วก็ของดีเหมือนกันนะ มีเราเล่นง่าย โอเคไป เอางั้นเพื่อนน่าฟื้นละ เราช่วยไม่ได้เพื่อนเราไม่รู้ hotel มันอยู่ตรงไหนอ่ะ หาไม่เจอ เอางี้เปิดมาด้วยแล้วกัน รออัปเกรดอาวุธเตรียมไว้เตรียมไว้ อัปเกรดอาวุธตั้ง 1,500 เลยวะ มันยิงไม่โดนเลยเวน เวี่ยงมาก่อนครับมันเป็นทางทึบ เวลาจะเล่นนี่ ผมจะพยายามหาทางที่มันแบบ ทางที่แบบโล่งๆอ่ะหนีได้หนีได้ ให้มันหนีได้หน่อย แล้วมาชุมนุมอะไรกันตรงนี้วะเพื่อน ใครดาววะดาวที่แกลลี่ ตรงไหนวะ ออฟฟิศอีก แป๊บนึงนะ อ๋อ ดิซันคิว โอเคจังหวะนี้แหละ ถึงเวลาสวน โอเค เอเดอร์ไมอีก โอเค เหลือเชื่อ เฮ้ยดาวกันหมดเลยดาวตรงไหนกันน่ะ เอาเพื่อนไม่ได้ เพื่อนดาวตรงไหนกันวะ เหลือ25ตัวด้วย โอ้โห ผมขอโทษทุกคน แม่งเพื่อนแม่งดาวตรงไหนกันหาไม่เจอไม่จริง คือหาไม่เจอว่าดาวตรงไหนไปชุบไม่ได้เลย มอนก็เป็นล้านเลยนะมา ปิดคลิป